เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันวันนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย เหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับนำพาพี่น้องผู้ติดตามมาหางัวไปเลี้ยง นะครับวันนี้ก็อยู่คอกวัวน้องแนนเด้อพี่น้องนะครับน้องแนนว่าได้งัวเขาไม่นะครับ เอานะครับเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง นะครับไปทักทายน้องแนนผลจักหน่อยนะครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
ได้เขาไม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับได้มา มีเปิดตัวน้องแนน
สามตัวจ้ะ
สามตัวแต่ว่าตัวนี้เขาไม่เนาะ
แม่น
เป็น F1 บ่น้องแนนนี่
แม่นจ้ะ F1
นะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งงัวแล้วมักงัวน้ำน้องแนนนี่โทรมาได้เบอร์ใดครับ
เบอร์โทรก็087
087
08
08
99
99
808จ้ะ
808 นะครับ
บวกไลน์จ้ะ
เบอร์นี้เป็นเบอร์บวกไลน์เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาหันพี่น้องเพิ่นอยากเข้าว่าเบิ่งตัวจริงนี่พิกัดบ้านเฮาบ้านหยังครับ
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะหรือพิมพ์ว่าคอกงัวน้องแนนก็ได้จ้ะ
นะครับน้องแนนตั้งไว้ใน
ตั้งไว้แล้ว
GPS แล้วเนาะ
แม่น
นะครับหรือว่า Google Map นะครับเอา เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องนะครับเบิ่งวัวเลยครับ โอ้ยคือสีแดงเด็ดตรงนี้ นะครับสีแดงแดงปอดนะครับ อายุได้จักเดือนแล้วตรงนี้นี่
8 8ย่าง9จ้ะ
8ย่าง9เดือนครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวต้องเบิ่งรายละเอียดครับบ่เป็นการเสียเวลาตรงนี้เปิดเวลาไปไหนครับ
เปิดไว้25จ้ะ F1
25,000 บาท
จ้ะแต่ต้องรอใบด้วยจ้ะ
อ๋อ F1 นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่เบิ่งถ่ายเพิ่นตี
รหัสนี่03
เอานี่เลยครับพี่น้องเพิ่นตีเบอร์นะครับ F1 นะครับนั่นเลขหนึ่งอยู่ขาหน้าพี่น้อง นะครับนิสัยเป็นยังไงตรงนี้เชียงบอ
โอ้เชียงจ้ะกินขี้ก็ได้
ชี้ก็ได้นะครับในราคา 25,000 บาท
แม่นพร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งนะครับพี่น้อง
สูงประมาณ125บวกบวกจ้ะ
ถ่ายสูงประมาณ125
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ
นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับโอ
เบิ่งหางคน้หาง งัวหน่อยอนาคตใหญ่ไปหนาจ้ะ
จิบต่อ น้ำเตะน้ำล่างครับพี่น้อง นมซีน้องแน่เนาะ
แม่น
นะครับเอาพี่น้องเบิ้ง นะครับควรจับอยู่มองนางทับพอดีเนาะ
จ้ะ
นะครับเบิ้งพี่น้องนะ
งามงัวหน่อยตัวนี้ฮู้
โหเนาะ
ผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้จูงได้จ้ะผูกล่ามได้เป็นเชือกแล้ว
ครับพี่น้องหัวโล้นโล้นนี่โล้นกุดเขาเนาะ
พุดแมนจ้ะ
นะครับพี่น้องใบหูงามครับ นะครับแต่มือปาก
ใบหูใหญ่ใหญ่สั่นดี
นะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงเด้อพี่น้องนะครับ เบิ้ง คือหูคือเชียงแต่น้องแนน
หูก็ยังว่าไง
<laughs> นะครับเดี๋ยวแจ้งออมเบิ่งฟังนี่พี่น้อง
แค่นั้นหนู
เครื่องดำเนาะ
แม่น
เครื่องดำสนิทครับพี่น้อง ขออภัยเด้อหันย้อนเสียงนะครับ นี่ เป็นไงพี่น้อง25,000แม่นบ่น้องแนน
แม่น
นะครับโทรก่อนได้ก่อน
25,000พร้อมส่ง
เอาจูงยางกับพี่น้องเบิ่งน้องแนน
มาหนูมาพี่นี่
ไปแล้วพี่น้องนะครับบ่ทกบ่ถอนเนาะ
แม่นวัวน้อยบ่มีปัญหาดอกจ้ะเลี้ยงแข้งขา
นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ก่อนดอกแดนนี่
8 ถึง 9จ้ะ
8 ถึง 9 เดือน F1 ล้อเขาต้องล้อใบเนาะ
จ้ะรอเอกสาร
รอเอกสาร
บ่โดนดอกประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์ครับพี่น้องนะครับนั่นรหัสเพิ่น เอาในราคา 25,000 บาท
5,000 F1 พร้อมส่ง
F1 พร้อมส่งครับพี่น้องนะครับการประกันสากลเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
ทกถอนช่วงสุดช่วงจมนาแดนทางดอกมันนี่น้องแนนเพิ่นประกันไว้ให้
กำลังอันสิทัดขนหน้าหนาว
นะครับเอา
ให้กินตองจิตขนโลน
โอ้งามเนาะน้องแนนเนาะหัวหน่อยก็ได้ก็โอ้โหแท้
เงาแล้ว แม่นเตรียมปุ่น เป็นตะเลี่ยงคัก
<laughs> เชื่องว่าพี่น้องนะครับพาไปใส่กับไป
ไปเบิด <laughs> จูงง่ายบ่หาวบ่ดิ้นบ่ดันตัวนี้
อ้วนดีเนาะ
จ้ะ
ตันจื้อลือพี่น้องนะครับ
หัวขุนหัวพร้อมขุนอ้วน
เห็นว่าพี่น้องอ้วนนะครับ อ้างดีนะครับแข้งขาใหญ่ จีบเท้าเล็บปกติ อ่ะพอสำนีครับพี่น้องไปเบื้องโตที่